ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณนะครับของค่าย ดีแทค แบบเติมเงินนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวความเร็ว สามสิบ เมกไม่จำกัดปริมาณนะครับไม่ลดสปีดนะครับแล้วก็สามารถสมัครต่อเนื่องได้ หก รอบนะซึ่งคลิปที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นตัวความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เมกนะครับราคา สามร้อย บาทนะครับตัวนี้จะถูกกว่านะครับความเร็วอยู่ที่ สามสิบ เมกราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับถ้ารวมภาษีแล้วก็อยู่ที่ราคา สองร้อยสามสิบหก บาทนะครับตัวนี้ถือว่าถูกมากเลยก็ผมก็เอามาแนะนำกันในคลิปนี้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการสมัครโปรนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องเป็นซิมใหม่แบบเติมเงินนะครับของค่าย ดีแทค นะครับก็ซิมที่ลงทะเบียนเปิดเบอร์มาแล้วไม่เกิน เจ็ด วันในช่วง เจ็ด วันนะครับพอเปิดเสร็จในช่วง เจ็ด วันนี้สามารถสมัครโปรตัวนี้ได้นะครับ สามสิบ เมกนะครับไม่ลดสปีดตัวนี้ แล้วก็ซิมที่แนะนำให้สมัครนะครับก็จะเป็นซิม Happy Internet นะครับซิมที่ไม่สามารถสมัครได้ก็ยังมีอยู่ สอง ซิมนะครับก็คือซิม Happy Call และก็ซิม Tourist นะครับสามารถสมัครโปรโทรไม่อั้นพ่วงไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการสมัครนะครับก็มีเงื่อนไขเพียงเท่านี้นะครับวิธีการกดสมัครนะครับก็เติมเงินไป สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เปิดเบอร์มาเสร็จเติมเงินไป สองร้อยสี่สิบ บาทกดสมัครนะครับดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสามสามศูนย์ดอกจันหนึ่งสองสี่สามสี่สามแปดชาร์ปแล้วกดโทรออกครับเพียงเท่านี้ก็จะมีข้อความแจ้งแจ้งมานะครับพร้อมกับระบบจะหักเงินเราไปแล้วถ้าท่านต้องการที่จะโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายอีกนะครับ โปรโทรไม่อั้นตัวนี้ก็กดเออเติมเงินไป ห้าสิบ บาทก่อนนะครับแล้วก็กดสมัครดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเก้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสองสี่สามสี่สามแปดชาร์ปแล้วกดโทรออกนะครับก็เพียงนี้ก็จะได้ทั้งเน็ตทั้งโทร แล้วก็เน็ตตัวนี้ถือว่าคุ้มมากสำหรับตัวนี้นะครับสามารถสมัครได้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ซึ่งอาจจะมีการต่อเนื่องไปอีกถ้ามีต่อมีต่อเนื่องเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ตัวเก่า ที่ผมนำมาเสนอก่อนหน้านี้ไปก็ยังสามารถสมัครได้อยู่แต่พอดีตัวนี้จะเป็นตัวที่ความเร็ว สามสิบ เมกนะครับแล้วก็ราคาถูกด้วยสำหรับผู้ที่สนใจก็ อย่าพลาดเลยนะครับสำหรับโปรเอ่อโปรเน็ตตัวนี้นะครับสามารถสมัครต่อเนื่องได้จนครบหกรอบนะครับแล้วก็ ตัวโปรโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายสามารถสมัครต่อเนื่องได้จนครบสามรอบนะครับผมก็ สำหรับผู้ที่ต้องการสมัครนะครับก็รีบสมัครเลยนะครับก็โปรตัวนี้ก็มีมีมาเป็นช่วงๆเฉยๆนะครับ สำหรับเดือนนี้ก็สามารถสมัครได้จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับสำหรับ การสมัครต่อเนื่องนะครับก็คือสมัครแบบอัตโนมัตินะครับก็คือเติมเงินไปให้มันหักในรอบเดือนพอจะครบ สามสิบ วันนะครับมันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนมาเราก็เติมเงินไป สองร้อย สามสิบหก บาทนะครับหรือว่า สองร้อยสี่สิบ นั่นแหละแล้วก็ระบบมันจะหักเงินเราไปเมื่อครบ สามสิบ วันนะครับแล้วก็ จะทำเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องไปจนครบ หก เดือนนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ